โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับสำหรับกิจกรรมในเกม ROV วันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมใหม่อะไรเข้ามา อันนี้ก็เป็นกลับมาอีกครั้งกับสกิน Demonic Creation นะครับของเอลสุกับโอเมน ใครสนใจก็ไปลองเล่นกันได้นะ อันนี้เราก็ทำคลิปรีวิวไว้ในช่องด้วยเผื่อใครสนใจก็ไปดูก่อนสุ่มก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมในเกม ROV กัน ต่อไป อันนี้ก็เป็น Butterfly Frozen Blade เนาะ เราก็ทำคลิปไว้ในช่องแล้ว ใครสนใจก็ไปดูได้ เรารีวิวสกินนี้ไว้ให้ด้วย เผื่อใครอยากรู้ว่าสกินนี้เป็นไง เหมาะกับการซื้อหรือเปล่า ก็ไปดูกันได้นะ โอเค อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่เนาะในเกม ROV ก็คือกล่อง 3 สกิน Ultimate เพียง 9 คูปองเท่านั้น ลุ้นรับสกิน Ultimate ถาวรไปเลย ก็คือมี 3 สกินเนาะ มีบูคอง มีคริกซี่ แล้วก็มียอน หรือสามารถสะสมเหรียญสกิน Ultimate เพื่อนำไปแลกสกินได้ในหน้ากิจกรรมนะ ระยะเวลากิจกรรมก็คือ 14 ตุลาถึง 23 ตุลานี้ ใครสนใจก็ไปเล่นกันได้นะ เผื่อได้สกิน Ultimate <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้อาจจะมารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูนะครับ โอเคงั้นไปกันเลย โอเคงั้นไปเลย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมไอดอลตัวน้อยกับมังกรแห่งแสงเนาะ ก็เป็นสกิน ไม่ใช่เป็นฮีโร่ใหม่คืออาญาใครสนใจก็ลองไปดูนะ เราทำคลิปรีวิวอาญาไว้ในช่องด้วยเผื่อใครสนใจ อันนี้ล่าฝันรอยดอน อันนี้ล็อกอินครบรับไอเทมฟรี วันนี้เราได้เป็นบัตรเช่า Ultimate เนาะ ก็ได้รับเช่า Ultimate 7 วันเนาะ เลือกได้ 1 สกิน ก็ใครสนใจก็ลองมาดูก่อนก็ได้นะ เผื่ออนาคตสกินไอพวก Ultimate มาอีก อันนี้ Effect Warp กับ แล้วก็อีโมจิถาวร โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูหน้ากิจกรรมกันนะ โอเค ตรงนี้นะ กล่องของขวัญตรงนี้ โอเค อันนี้สรุปกิจกรรม เขาบอกวันนี้สกินของมีน่าจะมาใช่ไหม ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวน่าจะมาเร็วๆนี้แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อๆไปกันนะ อันนี้สะสมคลื่นเสียง อันนี้ อันนี้ชนะรับไอเทมฟรี อันนี้รับท่าเต้นยีน่า ยังไม่ถึง <laughs> โอเค อันนี้ ว้าว อันนี้ล็อกอินสะสม เพิ่งเห็นว่ามาใหม่นะเนี่ย โอเค เอาอันนี้ก่อน <laughs> แล้วก็ อันนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่เนาะ โอเคดูตรงร้านค้าอีกนิดนึง อันนี้หมดวันที่4เนาะอันนี้สำหรับ กิจกรรมในวันนี้เนาะก็มี3 skin เนาะแต่ใช้ 23 เหรียญ Ultimate เลยเผื่อใครสนใจเนาะใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะ <laughs> โอกาสออกประมาณเกือบ 15% โอกาสออกเหรียญก็ ดูออกยากเหมือนกันนะ <laughs> โอเคอันนี้เราทำคลิปรีวิวไว้ในช่องแล้วใครสนใจก็ดูหลายๆกิจกรรมนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูที่ร้านค้ากันเลยดีกว่า อยู่ตรงไหนนะ กดไม่ไปครับ <laughs> โอเคมาละ โอเคพอเป็นโอเมนรู้เฉยๆฮะโอเคอันนี้เป็นชุดสุดคุ้มเนาะ เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวร1 skin ก็มีอย่างที่บอกไปก็มีวูคองมียอนแล้วก็มีคลิกซี่3 skin นี้เท่านั้นเนาะ แล้วก็เหรียญแลก skin หรืออื่นๆ skin ถาวรโอกาสออก 0.15% เหรียญมีโอกาสออก 14% แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin 30.94% เพชรมีโอกาสออก 54.90% ก็โอกาสออกถ้าจะหวัง skin ก็ออกยากนะ 0.15% ส่วนเหรียญเนี่ย 14 ก็ เราว่ามันก็ ออกยากนะ <laughs> คิดว่าออกยากพอสมควรเลย เดี๋ยวมาลองรีวิวพิสูจน์ดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่ามันจะโอเคหรือเปล่าแต่คิดว่ามันออกยากแหละใครแบบหวังครั้งแรก skin ก็น่าจะยากหน่อย อย่างที่บอกไปเนาะก็มี skin ของวูคองที่อยู่ระดับ Ultimate จะเป็นสีฟ้าๆหน่อย skin นี้ แล้วก็อันต่อไปก็เป็น skin ของยอนเนาะ Demon Archer อะไรนะปีศาจยิงธนูประมาณนี้ <laughs> แล้วก็เป็น Krixi Summer Brush เนาะ ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้ อันนี้ก็เป็น เหรียญ skin Ultimate 50 เหรียญ5เหรียญ3เหรียญ แล้วก็1เหรียญเนาะแล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไปชิ้นส่วน skin ทั่วไปเพชร10 เม็ดแล้วก็เพชร20 เม็ด ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพาไปดูว่า skin แต่ skin เป็นไงนะไป
Who will rise to my challenge?
The arrows whisper your name.
Don't forget your floaties! <laughs>
โอเค ถ้าเดี๋ยวกลับมาสุ่มกัน เราว่าเราจะสุ่มสัก 10 กล่องแล้วกันเนาะ 90 คูปอง แต่ว่าถ้าสุ่มสูงสุดก็ 100 กล่อง 900 คูปอง โอเค เดี๋ยว <laughs> ลองดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ อยากได้ skin <laughs> ยิ่ง skin ไหนก็ได้เลยนะตอนนี้ <laughs> ขอให้ไม่ได้ซ้ำก็พอ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลองเปิดดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้นอะเผื่อได้ skin ไง <laughs> ไม่หรอกมั้งใครจะดวงดีขนาดนั้น เฮ้ย อย่า ได้ยัง <laughs> โอเค ก็ซื้อไป 10 กล่องได้เหรียญ Ultimate มา 3 เหรียญเนาะ ก็ <laughs> ดูน้อยเนาะ ดูยังแลกอะไรไม่ได้เลยไหม ถ้าจำไม่ผิด <laughs> เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้แล้วกัน แต่คิดรู้สึกว่าจะยังแลกอะไรไม่ได้เนาะ มันได้ใช้มา 23 เหรียญปะ ถ้าเราจำไม่ผิด ขอดูก่อน จริงด้วยใช้มา 23 เหรียญเนาะ ก็ <laughs> โอกาสออกค่อนข้างยากเลย เราว่าก็เกลือพอสมควรนะ แต่ใครสนใจก็ไปลองได้นะ โอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรารีวิว skin คิกซี่ทุกคนดูแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค สำหรับ skin นี้คิกซี่นะ จำไม่ได้แล้วได้มาตอนไหนแต่ก็ค่อนข้างน่ารักเลย เรารู้สึกว่าค่อนข้างสดใสนะสำหรับ skin นี้ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวมันจะมีนี่จะมีตัวเล่นเซิร์ฟมา นี่กิลเดอร์ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูรีวิว skin นี้กันนะ โอเค พร้อมแล้ว ตามมาเลย <laughs> โอเค ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะ เราจำไม่ได้ว่าท่า warp มันเปลี่ยนหรือเปล่า เหมือนตัวกิลเดอร์ที่เล่นเซิร์ฟใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็มี skin เนาะ โอ้ น่าเจ็บหัวกันนะ เอาหัวกระแทก เอาหัวปลาโลมากระแทกพื้น แต่ไม่เป็นไร อันนี้เกมอะเนาะ อย่าไปทำจริงนะครับ <laughs> โอเค งั้นเรามาลอง skin ไอ้ skin แล้วก็ skill ให้ดูกันนะ โอเค นี่ skill ก็เป็นแบบ skill หนึ่งก็จะเป็นปลาห่วงยางออกไปเนาะ skill สองก็เหมือนปลาโลมากระโดดขึ้นมา นี่แน่ <laughs> ก็โอเคไหมสำหรับ skin นี้ก็น่ารักดีนะ <laughs> นี่อันนี้ ulti มันใช้ซ้ำได้แค่4ตัวว่ารู้สึกไม่ได้เล่นนานแล้วตัวนี้ เป็นห่วงยาง skill 2เป็นปลาโลมา ultimate เป็นน้ำตกวะ ใช่ <laughs> ปะไม่รู้เรียกน้ำตกนะ <laughs> หรือฝน ไม่รู้เหมือนกัน โอเค นี่แน่ เฮ้ย ไม่ โอ้ย หนีไปได้ <laughs> โอเคครับ สำหรับ skin นี้ก็น่าจะประมาณนี้ ใครสนใจก็ลองไปเล่นกิจกรรมนี้กันได้นะ อันนี้ก็เป็น skin ของ Krixi นะ โอเค แล้วก็เรามีปัญหาหนึ่งสำหรับในเกมไม่รู้ว่าเป็นปัญหาหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราไปให้ดูอยู่มันอยู่ตรงกล่องจดหมาย คือเราลบไอ้จดหมายออกไม่ได้อะใครมีวิธีแก้บอกเราหน่อย เดี๋ยวเราพาไปดู โอเค นี่นะ แล้วก็ตรงระบบ นี่ทุกคนเรามีจดหมายเยอะมาก เราเปิดหมดแล้ว ซึ่งก็เป็นพวก เนี่ยของเก่าๆ เช่นเนี่ย อันนี้คืนที่มังกรอะไรพวกเนี้ย แล้วก็อันนี้สายฟ้าใช่ปะของอาญาปะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็มีคลื่นสะสมคลื่นเสียงสะสมอะไรพวกเนี้ย จริงก็เนี่ยอันนี้ก็กดรับได้ แต่ซึ่งเราก็มีจนได้รับไอเทมเต็มหมดแล้วก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน อันนี้ก็รับเนาะ อันนี้ก็กดรับไป <laughs> แล้วพอกดอันเนี้ยลบใช่ปะอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวลองกดรับทั้งหมดทุกคนดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นยืนยันการลบนะ อันนี้เขาบอกว่าเนี่ยเกิน 99 แล้วไม่สามารถรับไอเทมได้ละ อันนี้ก็กดลบ เขาก็บอกว่า ไม่มีจดหมายที่ลบได้ ซึ่งในกล่องจดหมายก็จะมี 3 4 เต็ม 100 <laughs> แล้วแต่ในกิจกรรมในอนาคตถ้ากล่องจดหมายไม่ว่างอ่ะเขาก็ของจะมาส่งไม่ได้ไง ก็เลยแบบงงๆนิดนึง ใครมีวิธีแก้ก็บอกเลยนะ โอเคครับ ก็ <laughs> เนี่ยก็รับไปเลย แต่มันก็เต็มแล้ว <laughs> โอเค ก็ใครมีที่แก้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ เราจะไปแก้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วย ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วยนะ ก็สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ